สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 14 เรื่องสูกรเปรต ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 69 เริ่มตั้งแต่เตปิเถรากตัตถาเนเป็นต้นไป เถราอันว่าพระเถระทั้งหลาย เตปิแม้เหล่านั้นณละพิงสุไม่ได้แล้ว จิตตะสุขังนามะ ชื่อซึ่งความสบายแห่งจิตฐาเน แปลเข้าไปก่อนนะครับ ในที่อัตโน โยกขึ้นมา แห่งตนคตะไปแล้ว มหาเถโร อันว่าพระมหาเถระจินเตสิคิดแล้วว่าอโห โอ กัมมัง ตรงนี้เป็นกัมมังนะครับ อันว่ากรรม ภาริยัง อันหนักภิกขุโน อันภิกษุนวกัสสะผู้ใหม่กตังกระทำแล้ว โสภิกขุโยกขึ้นมา อันว่าภิกษุนั้น อาหะกล่าวแล้ว อาคันตุกะภิกขุง กะภิกษุผู้จรมา ชื่อผู้อัตนาโยกขึ้นมา อันตนทิฏฐังนามะเห็นแล้ว มุหุตัง ครู่หนึ่งว่าตวังขึ้นมา อันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้ว สัมโภคัง ซึ่งอันคบหาสัตทิงกับมหาเถเรนะ ด้วยพระมหาเถระอิติดังนี้ อิติดังนี้ มีติสองตัวนะครับ อนุเถโร โยกขึ้นมา อันว่าพระอนุเถระอิตโรปิแม้นอกนี้ จินเตสิคิดแล้วว่าอโห โอ กัมมัง อันว่ากรรม ภาริยัง อันหนัก มหาเถระสะ อันพระมหาเถระกตังกระทำแล้ว มหาเถโรโยกขึ้นมา อันว่าพระมหาเถระอาหะกล่าวแล้ว อาคันตุกะภิกขุงกะภิกษุผู้จรมา ชื่อผู้อัตนาโยกขึ้นมา อันตนทิฏฐังนามะเห็นแล้ว มุหุตัง ครู่หนึ่งว่าตวังโยกขึ้นมา อันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้ว สัมโภคัง ซึ่งอันคบหาสัตทิงกับอิมินา โยกอนุเถเรนะ ด้วยพระอนุเถระอิติดังนี้ อิติดังนี้ มีติสองตัวนะครับ สัจชายโย อันว่าการสาธยาย อโหสิโยกขึ้นมา ได้มีแล้ว เตสังโยกเถรานัง แก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นณหามิได้ เอวะ นั่นเทียว มนสิกาโร อันว่าการมนสิการ อโหสิได้มีแล้ว เตสังเถรานัง โยกขึ้นมา เหมือนประโยคหน้า แก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้น ณหามิได้ เต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นอะขมังสุได้ไปแล้ววิหารังสู่วิหารเอกังแห่งหนึ่งปัจฉิมทิสายะในปัจฉิมทิศวัสสะสตัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งร้อยแห่งปีเสนาสนังอันว่าเสนาสนะเอกังหนึ่งเอวะนั่นเทียวปาปุนิถึงแล้วเตสังโยกเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นมหาเถเรครั้นเมื่อพระมหาเถระปวิสิตวาเข้าไปแล้วนิสินเนนั่งแล้วมันจะเก บนเตียงน้อยอนุเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอิตโรปิแม้นอกนี้ปาวิสิได้เข้าไปแล้วมหาเถโร อันว่าพระมหาเถระทิสวาเห็นแล้วตังโยกอนุเถรังซึ่งพระอนุเถระนั้นวะเทียวสัญชานิตวารู้พร้อมแล้วณอสักขิไม่ได้อาจแล้วสันทาเรตุงเพื่ออันอดกลั้นอัดสูนิซึ่งน้ำตาทั้งหลายอนุเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอิตโรปิแม้นอกนี้สัญชานิตวารู้พร้อมแล้วมหาเถรังซึ่งพระมหาเถระเนตเตหิมีในตาทั้งหลายอัสสุปุนเนหิอันเต็มแล้วด้วยน้ำตาจินเตตวาคิดแล้วว่าอหังขึ้นมาอันว่าเรากเถมิจะกล่าวนุโขหรือหนอแลอุทาหุโยกขึ้นมาหรือว่ามากเถมิจงอย่ากล่าวอิติดังนี้จินเตตวาโยกขึ้นมาคิดแล้วว่าตังโยกวจนังอันว่าคำนั้นสัทธยรูปังเป็นคำมีรูปอันสมควรเพื่ออันเชื่อโหติโยกขึ้นมาย่อมเป็นณหามิได้อิติดังนี้วันทิตวาไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังอันว่ากระผมขเหตวาถือเอาปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรตุมหากังของท่านทั้งหลายวิจริงเที่ยวไปแล้วกาลังตลอดกาลเอตกังมีประมาณเท่านี้กัมมังโยกขึ้นมาอันว่ากรรมอสารุปปังอันไม่สมควรกินจิอะไรอะไรทวาเรสุโยกขึ้นมาในทวารทั้งหลายชะสุโยกขึ้นมาเช่นกัน6กายทวาราทีสุมีกายทวารเป็นต้นเม ของกระผมเป็นกรรมตุมเหหิอันท่านทั้งหลายทิฏฐปุพังเคยเห็นแล้วโหติโยกขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอปินุบ้างหรือหนออิติดังนี้มหาเถโร โยกขึ้นมาอันว่าพระมหาเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุกัมมังขึ้นมาอันว่ากรรมอสารุปปังขึ้นมาเช่นกันอันไม่สมควรตังขึ้นมานั้นเป็นกรรมไม่ยาขึ้นมาอันเราทิฏฐปุพังเคยเห็นแล้วโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหาไม่ได้อิติดังนี้อนุเถโรขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอัฏฐะถ้าอยู่ในเลขไหนให้ขึ้นภาเวสันเตมานะครับอัฏฐภาเวสันเตครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตุมเหขึ้นมาอันว่าท่านทั้งหลายอโวจุตถะได้กล่าวแล้วว่าตวังขึ้นมาอันว่าท่านมาอากาสิอย่าได้กระทำแล้วสัมโภคังซึ่งอันคบหาสัตทิงกับเอเตนะโยกอนุเถเรนะด้วยพระอนุเถระนั่นอิติดังนี้ธรรมกถิกังกะพระธรรมกถึกกัสสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้มหาเถโรโยกขึ้นมาอันว่าพระมหาเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอหังอันว่าเรากเถมิย่อมกล่าวเอวังอย่างนี้ณหาไม่ได้กิระได้ยินว่าวจนังโยกขึ้นมาอันว่าคำเอวังอย่างนี้ตยาอันท่านวุตังกล่าวแล้วอันตเร ในระหว่างมะมะแห่งเราอิติดังนี้อนุเถโรขึ้นมาอันว่าพระอนุเถระอาหะขึ้นมาคุมภาคกล่าวแล้วว่าพันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังปิแม้นว่ากับผมณวทามิย่อมไม่กล่าวอิติดังนี้ตัสมิงคเน ในขณะนั้นเต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นยัตตวารู้แล้วว่าวจนังโยกขึ้นมาอันว่าคำเอวังอย่างนี้เป็นคำเตนะโยกธรรมกถิเกนะอันพระธรรมกถึกนั้นพินทิตุกาเมนะผู้ใคร่เพื่ออันทำลายอัมเหซึ่งเราทั้งหลายวุตังกล่าวแล้วภวิสติจักเป็นอิติดังนี้เทสยิงสุแสดงแล้วอัจจยังซึ่งโทษอันเป็นไปล่วงอัญญมันยังกะกันและกันเต โยกเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นอละพันตาไม่ได้อยู่จิตตัสสาทังซึ่งความสบายแห่งจิตวัสสะสตังตลอดร้อยแห่งปีสมัคคาเป็นผู้พร้อมเพรียงกันหุตวาเป็นตังทิวสังในวันนั้นวัตวาโยกขึ้นมาเปิดเลขในกล่าวแล้วว่าไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายอายามะจงมาเถิดไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายนิกัตทิสามะจักคร่าออกตังโยกธรรมกถิกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้นตะโตวิหาราจากวิหารนั้นอิติดังนี้ปักกมิตวาหลีกไปแล้วอะขมังสุได้ไปแล้วตังวิหารังสู่วิหารนั้นอนุปุเพนะตามลำดับธรรมกถิโกปิแม้นว่าพระธรรมกถึกทิศวาเห็นแล้วเถเรซึ่งพระเถระทั้งหลายอุปคัจฉิเข้าไปหาแล้วปฏิคเหตุงเพื่ออันรับเอาปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายปหริงสุดีดแล้วอัจฉรังซึ่งนิ้วมือยาปนะเหตุกังโยกขึ้นมามีอันให้รู้ว่าตวังอันว่าท่านยุตตะรูโปเป็นผู้มีรูปอันสมควรแล้ววสิตุงเพื่ออันอยู่อิมัสมิงวิหาเรในวิหารนี้อสิขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นณหามิได้อิติดังนี้เป็นเหตุโส โยกธรรมกถิโกอันว่าพระธรรมกถึกนั้นอสักโกนโตไม่อาจอยู่สันถาตุงเพื่ออันดำรงอยู่ด้วยดีนิคมิตวาออกแล้วปลายิหนีไปแล้วตาวะในขณะนั้นเอวะนั่นเทียวอัถะครั้งนั้นสมณธรรมโมอันว่าสมณธรรมอันเตนะธรรมกถิเกนะโยกขึ้นมาอันพระธรรมกถึกนั้นกโตกระทำแล้ววีสติวัสสะสหัสสานิศัพท์สามศัพท์นี้เชื่อมเข้าด้วยกันนะครับติดกันตลอดพันแห่งปี20ทั้งหลายณอสักขิไม่ได้อาจแล้วสันทาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมนังโยกธรรมกถิกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้นโสธรรมกถิโก โยกขึ้นมาอันว่าพระธรรมกถึกนั้นจวิตวาเคลื่อนแล้วตะโตโยกอัตภาวโตจากอัตภาพนั้นนิพพโต บังเกิดแล้ว อวีจิมหิในนรกชื่อว่าอเวจีปจิตตวาไม่แล้วพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งอนุโพติเสวยอยู่ทุกขังซึ่งทุกอัตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพปกาเรนะแปลเข้าไปก่อนครึ่งศัพท์นะครับมีประการไม่ยาโยกขึ้นมาอันข้าพเจ้าวุตตะกล่าวแล้วคิชกูเต ที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏอิธานิในการนี้อิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหริตวาครั้นทรงนำมาแล้วปุพพกรรมมังซึ่งบุรพกรรมตัสสะโยกเปตัสสะของเปรตนั้นอิทังนี้วัตวากล่าวแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกขุนานามะชื่ออันภิกษุอุปสันตรูเปนะเป็นผู้มีรูปเข้าไปสงบแล้วทวาเรหิโยกขึ้นมาด้วยทวารทั้งหลายกายาทีหิมีกายทวารเป็นต้นภวิตัพพังพึงเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าปุคโล โยกขึ้นมาอันว่าบุคคล วาจานุรักขีเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติภเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยสุสังวุโตเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีมนสาโดยใจภเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยณกยิราไม่พึงกระทำอกุศลังซึ่งอกุศลกายเยนะจะด้วยกายด้วยปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคลกรรมปเถ ยังกรรมบททั้งหลายตโยสามเอเต เหล่านั่นวิโสทเยพึงให้หมดจดวิเศษอาราทเย พึงยินดียิ่งมัคคะมิสิปเวทิตังซึ่งหนทางอันฤาษีประกาศแล้วอิติดังนี้อัตโถ อันว่าเหนือความตัสสะโยกคาถาวจนัสสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าปุคโลโยกขึ้นมาอันว่าบุคคล วาจานุรักขีชื่อว่าเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติวัชชะเนนะเพราะอันเว้นวจีทุจริตานังซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายจตุนังสี่พเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยสังวุโต ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมแล้วสุถุด้วยดีมนสาโดยใจเพราะอันไม่มโนทุจริตานังโยกขึ้นมายังมโนทุจริตทั้งหลายอภิชฌาทีนังมีอภิชฌาเป็นต้นอนุปาทะเนนะให้เกิดขึ้นพเวยะจะโยกขึ้นมาพึงเป็นด้วยปชะหันโต เมื่อละขาด ปาณาติปาตาทโย ซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้น ณกยิรา ชื่อว่าไม่พึงกระทำอกุสลัง ซึ่งอกุศล กายเยนะจะด้วยกายด้วย ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล กัมมปเถ ยังกรรมบททั้งหลาย ตโย สาม เอเต เหล่านั่น วิโสทเย ให้หมดจดวิเศษ เอวัง อย่างนี้ หิก็ปุคโล โยกขึ้นมา อันว่าบุคคล กัมมปเถ โยกขึ้นมา ยังกรรมบททั้งหลาย ตโย โยกขึ้นมา สาม เอเต ขึ้นมา เหล่านั่น วิโสเทนโต ให้หมดจดวิเศษอยู่ เอวัง อย่างนี้ อาราธยะ พึงยินดียิ่ง มัคคัง ซึ่งหนทาง อัตถังคิกัง มีองค์แปด อัน ปุคเลหิ โยกขึ้นมา อันบุคคลทั้งหลาย เอสเกหิ ผู้แสวงหา คุณเน โยกขึ้นมา ซึ่งคุณทั้งหลาย สีลักขันธาทีนัง มีกองแห่งศีลเป็นต้น อิสีหิ ชื่อว่าอันฤษีทั้งหลาย พุทธาทีหิ มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ปเวทิตัง ประกาศแล้ว ปันดิเตนะเวทิตโพ โยกขึ้นมา อันบัณฑิตพึงทราบ จบการแปลธรรมบทภาคที่ 7 ครั้งที่ 14 แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจก็ขอให้กลับไปเปิดตำรับตำรา ทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงเป็นผู้ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ